บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Mike Vithawat บางพระทยา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขโมคทัง สเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิกเขวิมาเน ทีเประเทจคาเม ตารุวนาคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชาละ ถะลวิสเมยะ คะคันธพนาคาติตันตา สันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อยัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโล อยัมมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหามัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จาโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สานิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายา ภิกขุสังฆัญจะ อะระโข จตุนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อยังโข ภควา สเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิ จาโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สานิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายา ภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปสังกมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยมติ อะระโขตาเทวตา เสยถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมาชิตังวา พหังปัสเสริยะ ปสาริตังวา พหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา กัมมันตัง อัฏฐังสุ เอกามันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสมโย ภวนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคตัมหะ อิมัง ธัมมัสสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตาสังคันติ อัตโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ ตัตรา ภิกขโว สมัตหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกามกังสุ สารถีวาเนตานิคาเหตวา อินทริยานิรคันติปฏิตาติ อัตโข ปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เชตวา ขีรังเชตวา ปริคัง อินทขีลัง โอหะจมะเมชาเตจารันติ สุทาวิมาลา จักขุมตาสุนันตาสุสูนคติ อัตโข ปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตนะคามิสันติ อปายภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโข ภควา ภิกขุอมันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตานังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุง อติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตาหิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโรธาภาสิ สามีติเอวมันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ <coughs> สีโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตา คิริขพรังปหิตันตาสมหิตาสปุถุสิหาวสัลลินา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนะมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวา วันเนกปีละวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาชเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสาทัสนังอเปเกสะตามทักขุงสหัสสังอาถาสตาริงสตังเอเคสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกตันตะมัทคุงทิสาสภาภาอุภงตัจจะสพัง อภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรติเทวกายาอภิกันตาเตชนะถาภิกขโว <coughs> เยโวหังคิตาอิสามิคิระหิอนุปุปโส <coughs> สตสหัสสาวายขาภุมาคปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนัง ชาสะสหัสสายะเหมวตายะขานัทวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโน <coughs> โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานัตตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายคานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุง <coughs> ภิกขุนังสมิติวนัง <coughs> คุมพิโรราชไกโกเวปุรสันนิเวสนังเพโยนังสตะสหัสสังยขานัง ปยิรุปะสติคุมพิโรราชไกโกโสภคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตะโทภาสติคณพันนางอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนธนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติงันทานังอธิปติมหาราชาสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวนธนมามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะโวอินทนมามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัติสังทัตตรัตโทรักกิเนนะวิรุภโกปัจฉิเมนะวิรุภโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันทลมนาทังสุ วเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสัทธามายาเกนทุเวเกนทุวิภูจาวิภุโตสหจันทโนกามเสโถจาอินุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโท อุปมัญโย จะ เทวสุโต จะ มาตาลิ จิตตเสโน จะ คันธัพโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะ ติมพุโร สุริยวจัสสา เอเจ จันเย จะ ราชิโน คันธัพพา สหราชูภิ โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อัฏฐาคู นาภสานาคาเวสาลา สหตชกา กัมพลสัตตรา อาคู ปายคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสภคาสมิติง วนัง เยนะคะราเช สหัสสาหารันติ ทิพาทิชาภคิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามัสสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สัทหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวิชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทาคะ ทานะเวคาสาเวปจิติสุจิติจะมหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตานังสเพเวโรจนามากาสนหิตวาภรินเสนังราหุพัทมุปะขมุงสามะโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสสิเตทัสสะกายาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจตุเวยมาจนสุปริสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานาคตานิปรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโคปะคะพุรินทโททัสเสเตทัพทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชารามาขีสิขาริวาอริตกาจโรชาจะภุมมาบุพนิพาชิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา คิทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเย จโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสิโนทัสสิเตทัพพทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ อุทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารกชามิสกาจายสัสสิโนธานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสสิเตทัสทากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสสิเตสัทธากายาสเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สัทเทเต เทวนิกายา สัพเพ นานะตวันนิโน นันมันวะเยนะ อคัญชุง เยจันเยสติสาสหะ ปวุฒาชาติมคีลัง โอคาตินะมนาสวัง ทะเขโมคะตรังนาคัง จันทวะอสิตติตัง สุพรัมมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะ โสภคัสมิติวนัง สหัสพมะโลกานัง มหาสพมาปิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยสัสสิโสทะเสตถะอิสระอาคู ปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัพเพอภิกันเตสินเทเวเทเวสภมะเก มารเสนาภิกามิปัสสะกนัสสะมันทิยังเกถะคณัถะปนัฏฐะระเกนะมทาวทุโว สัมมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตาโกจินะอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังเปสยิ ปานินาตละมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธานะยันโตสวิชุโกต ตถาโสปัตุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังพญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะตัปปมังคโรงสุตวาพุทธศาสาสนัง วิตาระเคหิปะกมุงเนสังวัมปิชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตาสสิโน โมทันติสหภูเตหิสหวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตย <coughs> ธัมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวา <coughs> นารายะ ปารเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาสัพพมะชัยปสิทธิภวันตุเต <coughs> ชัยชัยธรณิธรณีอุทัติอุทัทีนะทินาทีชัยชัยคนละตนนันสัยนิไรเสนะมั เมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเกนะทนาคีปีศาจพุตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัย สิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัย จัมปาทินาคกุลคันทกะชัยชัย คัชคนนตุรง สุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณมุขยาต ยาตาชิตชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชยาชัยชัย ธรณีสารตินสัทธาชัยชัยมังครารัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณยเขชัยชัย ราคเส สุราภุชะเตชา <coughs> ชยชย พรหมเมนทคณา ชยชย ราชาธิราชสาชัย ชยชย ปฐวิงสัพพัง ชยชย อรหันตา ปัจเจกพุทธสาวัง ชยชย มเหสุโร หะโรหะรินเทวา ชยชย พรหมาสุรโค ชยชย นาโควิรุหโก วิรูปโข จันทิมาระวิ อินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโร วารุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโห กุมารโร ทัตตรัตถโก อัฏฐาระสะมหาเทวาสิทธิ ตาปสะอาทโย อิสิโน สาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยชยชยธัมโมจะสังโฆจะ ทสปาโลจะชัยกังนิตินะพุท ชัยเตชินะชัยสุธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชินะโหตุเตชยมังคลัง ชายโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิ มโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนชันชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิปัตลักเกสิเสปทวิโปคะเรปิเสเกสภพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุทิตังสุขโนสมุหุตโตตสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังวาจากัมมัง ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตเสปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุหาพุทธสาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปตะทนาเตสังสพเพปุเรนตุมโรรัฏฐา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโรคาปัจจุทวาเตสังนิวาเรนตุสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาหารตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ ภิกขโวติ ภัทเทติ เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตานีกโรติ สัพเพราสังขารานิจจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนาเต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นันวะคะเมยะ อนัปปาติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัง ปะหีนันตัง อปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตัง วิทามนู พรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัญเชวะกิจจามัตตปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมตาปิง อโหรตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิคเตมุนิ พระมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าเป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราตัวของว่าตนของเรา อทุวัง ชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยา มริตัพพัง อันเราจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อัป อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังตาย ตเถวหัง มริสสามิ เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภวันโต เยเทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สุขาปมุจจันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพ อะยากา สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพ อาริยุ ปัชฌายะ สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามาตินัง สมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อคันติมยะ อิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสเทงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาทานาปติอุบาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปนภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอนสัมภวาสังเส ทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเพปิทุกัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคคราสังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะเอ็มอัมเหระคันตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาเส เนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธิภาวยะสตานังสมิทังเนตุธัม นุเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาสนิทุขาพยาปตาสนิพยาโสกปตาสนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมมตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเพ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังรักขันตุสัทธายาสีทังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังเอติเชนะระคังพลัง พันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังมัทธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันเตเชนะระคังบันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ